ดาราการ์ตูน
เฮ้ยตื่นเต้นไม่รู้ว่าพี่แอนจะให้อะไรเป็นรางวัลคุณผู้ชมตื่นเต้นเหมือนกันไหมคะ ฮัลโหล หนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับถ้าอย่างนั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair ไฟว์
สวัสดีค่ะ แอนทองประสมกลับมาพบกับคุณผู้ชมแบบการ์ตูนในวาไรตี้การ์ตูนรายการแรกและรายการเดียวแห่งประเทศไทยเลยนะคะ วันนี้แอนยังอยู่กับดาราน้องใหม่ไฟแรงมากความสามารถเป็นทั้งนักแสดงนักร้องดีเจแม่ค้าและนักเขียนดาราของเราวันนี้ น้องอายกมลเนตรเรืองศรีค่ะ
โอ้ เกือบตกนะคะ สวัสดีค่ะพี่แอนสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห เปิดตัวแบบนี้ไม่เสียชื่อดารารุ่นใหม่ไฟแรงกันเลยนะคะเนี่ย แต่พี่แอนขอสารภาพนะคะ เห็นแบบนี้แล้วพี่แอนกลัวแทนจริงๆเลยค่ะ ถ้าหล่นลงมาโอ้โห ไม่อยากจะนึกภาพ
สบายมากค่ะพี่แอนตอนเด็กๆหนูทโมนมากกว่านี้อีกแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บ
โอ้โห ถ้าแค่นี้จิ๊บจิ๊บนะคะ ดาราการ์ตูนวันนี้จะพาไปเจาะลึกเรื่องราวทโมในวัยเด็กของน้องอาย รวมทั้งความฝันของเธอ ว่าแต่เก่งกล้าสามารถไปซะทุกอย่างอย่างเนี้ย เคยกลัวอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
มีค่ะพี่แอนกลัวมาตั้งแต่เด็กๆและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่ด้วยค่ะ
งั้นพวกเราต้องตามไปดูกันหน่อยแล้ว ด้วยเวทมนต์แห่งดารา จงพาน้องอายเข้าสู่โลกดาราการ์ตูนณบัดนี้ เด็กหญิงอายอายไม่อายค่ะ
ว่ายน้ำแข่งกันนะหนึ่งสองสาม เย้ถึงแล้วเอ้าทำไมยังอยู่ตรงนั้นล่ะ
เราว่าสระน้ำตรงนี้มันเล็กไปนะ ไปเล่นตรงนู้นกันเถอะ โห น่าสนุกเนอะหวิไปเล่นกันเถอะ เร็วสิอาย
โดนแล้วนะหนึ่งสองสาม ทำไมไม่ลอยอ่ะ ช่วยด้วย
ไอตดแน่เลยตดไอลอยปุ๋ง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 
ช่วยด้วย
เฮ้ย เด็กจมน้ำ
โถ อายเป็นยังไงบ้างลูก
ไม่เอาแล้วแม่หนูจะกลับบ้านนะไม่ว่ายน้ำแล้ว
โล่งอกไปที
ไม่เป็นไรแล้วนะอาย
อ่ะ
อืม อย่างนี้นี่เองสาวเก่งอย่างน้องอายจมน้ำตั้งแต่เด็กเลยกลัวการว่ายน้ำ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูก็พยายามจะก้าวข้ามความกลัวนะคะโดยพยายามไปเรียนว่ายน้ำไปฝึกไปเรียนที่นั่นที่นี่แต่ก็สอบไม่ผ่านเพราะว่าเออมันยังกลัวอยู่นะคะ ดูสิคะคุณแม่เนี่ยอุตส่าห์ตั้งชื่อให้ตามนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาตินะคะคุณอายสอนสวรรค์ผู้วิจิตรแล้วดูหนูสิว่ายน้ำไม่เป็น
นี่ถ้าไม่ตามเพื่อนไปสระผู้ใหญ่ก็คงไม่มีเรื่องจมน้ำเกิดขึ้นนะคะหืมเด็กหญิงอายนี่ซนหน้าตีจริงๆเลยนะคะ
หืมพี่แอนจะตามตีหนูไหวเหรอคะหนูว่าวีรกรรมเยอะไม่แพ้ใครแน่ นี่นะคะหนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสองอ่าเขียนลงไปสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ถูกต้องเอาละค่ะแล้วก็โจทย์การบ้านตามคุณครูนะคะอ่า
น้องอายเล่นอะไรเนี่ยอย่าทำเลอะเทอะนะ
ไม่หรอกค่ะคุณแม่อายเล่นเป็นคุณครูค่ะและตอนนี้หนูก็กำลังสอนวิชาเลขอยู่ด้วย เฮ้ยตรงนั้นเป็นวิชาสังคมตรงโน้นสอนศิลปะตรงนี้สอนภาษาไทยและมุมโน้นสอนภาษาอังกฤษ คุณแม่คะอายเนี่ยเป็นคุณครูไม่ทำเลอะหรอกค่ะ
โอ้ยจะเป็นลมผนังบ้านฉัน
แม่หลับ บรรจุกระสุนพร้อมไหม
พร้อมแล้วพี่อาย
หาอะไรปิดตาด้วยอันตราย
พร้อมแล้ว
พวกเราลุย
ยิงเลยนะเอ้ยนี่แน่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  เฮ้ย
สู้ไปเลยยิงเลย
นี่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  นี่แน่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 ออกมาเลยเฮ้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 ย
หลบแล้วจบ
มาเล่นอะไรตรงนี้ฮืออาย แล้วนี่อะไรอะฮะเล่นใส่กระสุนด้วยเดี๋ยวโดนหูโดนตาเข้ามาจะทำยังไงเนี่ยมันอันตรายนะรู้ไหม
พ่อหนูป้องกันตัวดีแล้วไม่อันตรายหรอกค่ะ
ไม่ได้กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยเล่นอะไรทโมนจริงๆเลย
โอ้ยพ่อ
ซนอย่างนี้นี่ถูกทำโทษบ่อยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะแต่ว่าบ้านหนูเนี่ยแบ่งหน้าที่กันนะคะพ่อจะเป็นคนตีส่วนแม่เนี่ยจะเป็นคนปลอบค่ะ
นอกจากที่บ้านแล้วเวลาไปโรงเรียนนี่ซนแซ่บเวอร์ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าคะ
แซ่บยิ่งกว่าที่บ้านอีกค่ะพูดมากจนครูเนี่ยต้องให้อมบอระเพ็ดค่ะ ว่าแล้วก็ขมปี
ฮะ โอ้ยจริงเหรอนี่พี่แอนขมแทนเลยนะคะเนี่ยพักสักครู่กันดีกว่าค่ะแล้วกลับมาชมวีรกรรมแสนแซ่บของน้องอายในโรงเรียนกันต่อนะคะ กลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองของดาราการ์ตูนนะคะและแขกรับเชิญที่ยังอยู่กับเราก็คือสาวสวยแสนสนน้องอายกมลเนตรค่ะ
นี่พี่แอนพาหนูมาที่ไหนคะเนี่ยคุ้นๆน่ะ
อ้าวก็โรงเรียนเก่าของน้องอายไงคะจำไม่ได้หรอ
ฮะนี่พามาดูถึงที่โรงเรียนเก่าหนูเลยเหรอคะ
โหดาราการ์ตูนสักอย่างเราซอกแซกอยากรู้ทุกอย่างเราต้องรู้ให้ได้ค่ะ เอ๊ะแล้วน้องอายอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
นั่นสิ หนูอยู่ตรงไหน
ฮันแน่นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้
เด็กหญิงอายอายไม่อายค่ะ
วันนี้ครูจะแจกสมุดพกนะคะ
ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย
เด็กหญิงกมลเนตรเรืองศรี
ค่ะมาค่ะครูจะเขียนว่าอะไรอ่ะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ดีมาก
ได้สมุดแล้วก็กลับไปนั่งที่สิคะกมลเนตร
ค่ะ ครูชมด้วยอ่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ดีมากมีความคิดสร้างสรรค์ดีมากมีความคิดสร้างสรรค์ดีมาก
กมลเนตรกลับไปนั่งที่ได้แล้ว ชั่วโมงนี้ให้ทุกคนเขียนเรียงความหัวข้ออาชีพที่ฉันอยากเป็นส่งท้ายชั่วโมงนะคะ
ฝ้ายฝ้ายฝ้ายอยากเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ คุณครูมั้ง แล้วอายล่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้คุณครูเขียนในสมุดพกนะว่าเรามีความคิดสร้างสรรค์ดีมาก
พ่อเรามีความคิดสร้างสรรค์พ่อเราเป็นครีเอทีฟ
ครีเอทีฟต้องทำอะไรอ่ะ
ก็ทำอะไรที่มันสร้างสรรค์น่ะ
เฮ้ยดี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 งั้นเราจะเป็นครีเอทีฟ
กมลเนตร
ฝ้ายฝ้ายเราจะเป็นครีเอทีฟแหละเพราะว่าเรามีความคิดสร้างสรรค์ ปุกกี้ปุกกี้คิดออกหรือยังว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าเราจะเป็นครีเอทีฟนะเพราะเรามีความคิดสร้างสรรค์ดีมากมีความคิดสร้างสรรค์ดีก็ต้องเป็นครีเอ
กมลเนตรเงียบหน่อยค่ะพูดมากนักนะกมลเนตรอมบรเพชรไปซะ
คุณครูครับมันขมปีเลยค่ะ
ยังจะพูดอีกเดี๋ยวเถอะ
น่าสงสารเด็กหญิงกมลแน่จังเลยนะคะ
<laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นกมลเนตรก็ไม่หยุดพูดนะคะพูดมากพูดมาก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 เหมือนเดิมค่ะ
ฮะถูกครูทำโทษซะขนาดนี้เป็นพี่แอนนี่ต้องไม่อยากไปโรงเรียนอีกแล้วแน่ๆเลยอะ
แต่หนูชอบไปโรงเรียนนะคะเพราะว่าที่โรงเรียนมีเพื่อนๆค่ะหนูว่าอยู่กับเพื่อนๆสนุกดีหนูให้ความสำคัญกับเพื่อนมากนะคะเพราะว่านอกเหนือจากครอบครัวแล้วหนูว่าเพื่อนเนี่ยแหละค่ะคือคือคนที่สำคัญสำหรับเรา
พี่แอนแอบได้ยินมาเหมือนกันนะคะว่าน้องอายเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆ
ค่ะตอนแรกๆหนูก็เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาเป็นเด็กยังเด็กอยู่ก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับครอบครัวเท่าไหร่แต่ว่ามันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละครอบครัวเราต้องถึงเวลาช่วยเหลือกันแล้ว แม่จ๋าหนูอยากได้รถบังคับอันใหม่อ่ะช่วยซื้อให้หนูหน่อยสิ
แม่เพิ่งซื้อของเล่นใหม่มาให้ไม่นานนี้เอง แม่ไม่ซื้อให้หรอกนะจ๊ะ
โหยแม่อ่ะ พ่อจ๋าพ่อพ่อซื้อของเล่นอันไหนให้หน่อยสิเมื่อกี้เห็นรถบังคับน่ารักมากเลยอยากได้อ่ะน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 ะ
จ้าแต่รอหน่อยนะลูกนะ
อ้าวพ่ออ่ะโหยแม่ก็ไม่ให้ พ่อก็ไม่ให้
พ่อจ๊ะเป็นยังไงบ้างเรามีเงินอยู่ไปถึงสิ้นเดือนนี้ไหมจ๊ะเนี่ย
เฮ้ยถ้าประหยัดกันหน่อยเราก็อยู่กันได้จ้ะพ่อขอโทษแม่ด้วยนะที่ต้องทำให้ลำบากนะ
แม่จะโทษพ่อได้ยังไงล่ะจ๊ะเศรษฐกิจฟองสบู่แตกอย่างเงี้ยใครๆก็เดือดร้อนไปทั่วแหละจ้ะสงสารก็แต่ลูกนี่แหละอยากได้ของเล่นใหม่แม่ก็ไม่มีปัญญาซื้อให้ซะแล้วอะ เฮ้อ
โหย เราไม่น่าเอาแต่ใจอยากได้ของเล่นเลยอ่ะงั้นต่อไปนี้เราจะต้องเก็บตังค์ซื้อของเล่นเองละดูอะไรกันอ่ะ หืมขนมน่ากินจังเลยอ่ะซื้อ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ ไม่ไม่ซื้อเราต้องประหยัด โหยหนักขนาดนี้ต้องซื้อของเล่นได้แล้วแน่ๆเลย ไปร้านของเล่นดีกว่าเจอกันนะรถบังคับ ของเล่น
เงินไม่พอจ่ายเราจะทำยังไงกันดีล่ะพ่อ
ของเล่น
เออเดี๋ยวพ่อจะหาที่ยืมเขามาก็แล้วกันนะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า อ่ะหนูให้
โอ้ลูกพ่อ
โอ้ซึ้งจังเลยนะคะนี่พี่แอนประทับใจจนน้ำตาจะไหลอยู่แล้วนะคะเนี่ย
หนูเป็นลูกสาวคนเดียวค่ะแล้วก็เลยไม่อยากทำให้พ่อแม่เสียใจยิ่งได้มีโอกาสมาทำงานในขณะที่เรียนไปอยู่ด้วยเนี่ยหนูก็เลยยิ่งไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวค่ะ
เป็นทั้งคนเก่งและคนดีแบบนี้พี่แอนและรายการดาราการ์ตูนต้องมอบรางวัลให้ซะแล้วล่ะค่ะ
อืม รางวัลอะไรอะคะตื่นเต้นจังเลย
อยากรู้ใช่ไหมล่ะรอรับรางวัลในเบรกหน้าเลย
พี่แอนคะ พี่แอนเปิดเบรกแล้วค่ะ มีใครเห็นพี่แอนไหมคะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
โหพี่แอนคะ ไปห่อของขวัญมานี่ จะมาทำอะไรอะคะปีใหม่วันเด็กก็ผ่านไปแล้วนะ
เอาก็เตรียมไว้เป็นของรางวัลสำหรับน้องอายไงล่ะคะ
ให้หนู
ค่ะ
จริงเหรอคะ
ว่าแต่น้องอายมีความฝันอยากทำอะไรอีกไหมคะ
มีค่ะ ก็ถ้าณตอนนี้นะคะ หนูอยากจะทำอะไรก็ได้ถ้าหนูมีเวลามากพอค่ะเพราะว่าสิ่งที่หนูอยากทำเนี่ยมันมีเยอะแยะเลยค่ะพี่แอน
อ่ะและนี่ก็เป็นรางวัลจากการเป็นคนดีและคนเก่งจากรายการดาราการ์ตูนค่ะเปิดดูเลยค่ะอาย
เปิดเลยนะ โห เวลาเต็มไปหมดเลย ขอบคุณนะคะพี่แอน
เด็กหญิงอายอายไม่อายค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมนาฬิกาถึงมากองอยู่ตรงนี้ เออ นาฬิกาหยุดเดิน หรือว่านี่คือโลกที่นาฬิกาและเวลาหยุดถ้าอย่างนั้นเราก็ทำอะไรโดยที่ไม่ต้องแคร์สิว่าเวลามันจะหมดเฮ้ยดีไปเลยเพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างที่อยากทำเริ่มจากไปหาพ่อแม่เลยดีกว่า ตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวหนูไปดูตรงนู้นก่อนนะโอเคค่ะอันนู้นค่ะนี่นี่นี่นั่นเหมือนกันโอเคอันนั้นด้วยใกล้ๆมือพ่อเลยโอเคค่ะโอเค ไป ไปล็อกต่อไป
เฮ้ย เยอะไปไหมลูก
แม่ เอาแกะหมดหูหนูพี่หนุ่มอุ้ยนี่อร่อยจังเลยแอ อิ่มและอร่อยจังเลยค่ะแม่หนูอิ่มมากเลยเนี่ยมีเวลาเหลือเฟือนี่มันดีจริงๆเลยเนาะสิ่งที่อยากจะทำต่อไปก็คือ ฮัลโหล คิดถึงจังเลยคิดถึงฉันไหม เฮ้ยอายว่างแล้ว เฮ้ยแกตกลงละครเวทีปีนี้เป็นยังไงอะเฮ้ยจริงปะโอ้ยไม่ได้เข้ามาตั้งนานแล้วตกลงพระเอกเป็นใครอะ จริงเหรอ เออได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะช่วยทำฉากแกเออคิดถึงมากเลยเฮ้ยค่อยสะใจหน่อยได้เมาส์กับพวกแกนี่มันมันจริงเลย และสิ่งที่อยากจะทำต่อไปก็คือสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านตอนนี้ก็อยู่กับดีเจไอแล้วนะคะอ่าเป็นยังไงกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะตีสองถึงตีสี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนเนี่ยสนับสนุนแล้วก็ติดตาม Pocket Book เล่มแรกของนักเขียนหน้าใหม่คนนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาสนุกกับพวกเรากับ She's Long Hair เต็มที่เลยนะคะแล้ววันนี้ถ้าใครร้องได้ก็ให้กันร้องให้ดังๆไปเลยส่วนใครร้องไม่ได้ก็เต้นแล้วก็โยกหัวให้มันแรงๆไปเลย
พี่อาย เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจของขวัญที่พี่แอนและรายการดาราการ์ตูนมอบให้ไหมคะ
ถูกใจมากค่ะพี่แอนคะ ถ้าในชีวิตจริงของหนูเนี่ยมีเวลามากพอเหมือนในโลกการ์ตูนก็คงจะดีสิคะ
แต่พี่แอนว่านะคะ สิ่งสำคัญก็คือจะมีเวลามากแค่ไหน แต่ถ้าบริหารเวลาไม่เป็นแบ่งเวลาไม่ได้ เวลาซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าก็จะสูญไปอย่างน่าเสียดายค่ะ อย่างน้องอายเองนอกจากจะต้องแบ่งเวลาให้กับการทำงานก็ยังเรียนหนังสืออีก แล้วก็ยังแบ่งเวลาให้กับครอบครัวและก็เพื่อนๆอีก แล้วก็ยังมีงานอดิเรกอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้หนูจะมีเวลาไม่มากพอมันมีอยู่อย่างจำกัด แต่ว่าทุกๆ ครั้งถ้าหนูได้มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับเพื่อน หรือว่าได้อยู่กับงานที่หนูรักเนี่ย หนูก็จะเต็มที่แล้วก็จัดเต็มกับมัน เพราะว่าเวลามันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆค่ะ
นี่ไงต้องให้ได้อย่างนี้ค่ะ นอกจากจะมีความสามารถรอบด้านแล้วยังรู้จักบริหารเวลาและใช้เวลาอย่างคุ้มค่าอีก ยอดมากค่ะน้องอายพี่แอนยกนิ้วให้ ว่าแต่ว่าจะต้องแบ่งเวลาให้กับงานชิ้นใหม่อีกเมื่อไหร่คะเนี่ย
อืม งานชิ้นใหม่ของหนูนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วย เพราะว่าตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะคะ The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่นสองค่ะ คาดว่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้แหละ
อย่างนี้แฟนๆ ก็อย่าลืมแบ่งเวลามาสนับสนุนผลงานของน้องอายด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่แอนก็ต้องขอขอบคุณน้องอายมากๆที่มาสร้างสีสันและร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เรื่องราวซึ้งๆ เป็นข้อเตือนใจให้พวกเราชาวดาราการ์ตูนนะคะ
ค่ะ หนูก็ขอขอบคุณพี่แอน แล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆ รายการดาราการ์ตูนเช่นกันนะคะ ที่ทำให้หนูได้มาวันนี้
วันนี้พี่แอนและน้องอายลาไปก่อนนะคะ พุธหน้าพบกับพี่แอนและดาวอีกหนึ่งดวงที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้รายการวาไรตี้ดาราการ์ตูนของเรารับรองว่าสนุกแน่ๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้าน หนูชื่อเด็กหญิงศิรนาถสวัสดิ์ค่ะ เรียกเล่นๆว่าจูนค่ะ เห็นหนูตัวเล็กแค่นี้ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ธรรมดานะคะ ไม่เชื่อถามเพื่อนของหนูก็ได้ค่ะ
น้องจูนเนี่ย ยังมีผลงานอื่น ๆ ที่ได้รับรางวัลอีกมากมายเลยนะครับ น้องจูนเป็นเด็กที่ชอบใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
นอกจากวาดภาพหนูยังชอบทำการทดลองวิทยาศาสตร์อีกค่ะ เพราะเป็นการฝึกให้ทำงานเป็นทีม และช่วยเหลือซึ่งกันและกันยังไงล่ะคะ ขอขอบคุณรายการดาราการ์ตูนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอเชิญคุณผู้ชม ร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์ ในแฟนเพจ Facebook ดาราการ์ตูน ในทุกๆวันศุกร์สามท่านแรกที่ตอบมาได้ถูกต้อง รับไปเลย ของรางวัลจากดารารับเชิญในสัปดาห์ รายละเอียดติดตามได้ใน Facebook ดาราการ์ตูน
ไม่ว่าจะเล่นบทไหน ผมก็ไม่เคยหวั่น แต่จะหวั่นอยู่อย่างเดียวก็ไอ้เรื่องร้องไห้เนี่ยแหละครับ แต่ก็อย่าลืมมาเชียร์ผมด้วยนะครับ ในรายการดาราการ์ตูนครับ